เธอต้องเริ่มต้นใหม่ก็เช็ดน้ำตาสิก็ลุกขึ้นมาดีไม่ยกใหญ่ให้คนที่ตายจากใจดีวันเวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และพร้อมจะเดินร่วมทางจะไม่มีวันที่เธอต้องกลับมาเสียใจเหมือนในวันเดิมที่พลาดกันเพราะเขาเป็นครึ่งชีวิตที่เข้ามาคู่กันจนวันสุดท้าย
แค่เขาบอกฮักบอกสนบอกแค่บ่ได้ใส่ใจแค่คนใจร้ายบอกฮักกันจริงมาทิ้งมาปาหลอกลวงแล้วก็หายไปอย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจยกแก้วมาฉลองดีใจ nobody ใครตะโกนในดังๆกูยังไม่ตาย
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อไว้อย่างนั้น ฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน
ทุกค่ำคืนนะครับ มุมแห่งความสุขครับมุมแห่งความอร่อยนะครับกับร้านมุมสบายแห่งนี้นะครับ หลังโรงแรมแกนอยุธยาครับพี่น้องครับแห่งนี้แหละครับอาหารอีสานอาหารป่าราคาลาลาบนะครับวงดนตรีเพื่อชีวิตสามวงนะฮะถ่ายทอดสดฟุตบอลทุกคู่ครับ บรรยากาศธรรมชาติแนวรีสอร์ทนะฮะบริหารงานโดยทีมงานมองดูเรือนะครับ กับผู้จัดการสาวสวยครับคุณเก๋นะ อยากรู้ว่าสบายจริงหรือเปล่าอยากรู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าลองมาครับพี่น้องครับ ร้านมุมสบายฮะ อยากพบเพื่อนใหม่อยากพบเพื่อนที่รู้ใจมามุมสบายได้นะครับพี่น้องครับ <laughs> มาที่นี่เพื่อนเยอะฮะ
โอมีเสื้อผ้าโอมีเสื้อผ้า เอาโอมีเสื้อผ้า แซงเลยแซงเลยแซงเลย แซงเลย โอเคไปว่ายน้ำเลย มาวันมามา มา มาเลยฮะหลวงครูแถว โว้
ยัดเดือน แม่ฮะพาเด็กตีลังกา
ขวาหลังครับบอลเลยเกีย เฮ้ยเพล